สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้มะลิมีโอกาสมากราบนมัสการปู่วัดสว่างธรรมบันดาลนะคะสำนักสงฆ์อำไพวัลย์ ที่บ้านยางงามตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะ วันนี้ปู่ท่านก็เมตตานะคะท่านผู้ชมคะ เมตตาพาชมบรรยากาศความคืบหน้าในการสร้างศาลาหลวงพ่อพระงามนะคะ ก็ถือว่าเป็นบุญตาของท่านผู้ชมนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมชมภาพบรรยากาศที่เป็นบุญไปด้วยกันนะคะ สาธุสาธุค่ะ สาธุค่ะ ขอโอกาสปู่เจ้าค่ะ
อืม
ศาลาหลวงพ่อพระงามหลังนี้สร้างมากี่ปีแล้วเจ้าค่ะ
ศาลาหลวงพ่อพระงามก็ถือว่าสร้างมาหลายปีแล้วสร้างมานานถามยังก็ถามมาหลดเด้อ
เจ้าค่ะ ขอโอกาสเจ้าค่ะ
อืม
ใช้งบประมาณเท่าไหร่เจ้าค่ะ ส่วนใหญ่
ใช้งบประมาณ
เจ้าค่ะ
งบประมาณในการสร้าง
เจ้าค่ะ ส่วนใหญ่หลักๆเจ้าค่ะที่ที่มาที่ไปเจ้าค่ะ
ศาลาหลังนี้ก็ด้วยอาศัยแรงศรัทธาของญาติของโยมชาวบ้านยางงาม และแรงศรัทธาของญาติของโยมทุกหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดแหละเรียกว่าทั่วประเทศก็ว่าได้เช่าบูชาวัตถุมงคลนะที่ได้ทำบุญบูชาวัตถุมงคลหลายๆอย่างนั่นแหละเรียกได้ว่าร่วมด้วยช่วยกันทุกท่านทุกคนเป็นศรัทธาสายทานบุญทั่วทุกสารทิศทุกหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดล่ะญาติโยม
ขอโอกาสเจ้าค่ะปู่
อืม
หลวงพ่อพระงามพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ชื่อหลวงพ่อพระงามทำไมชื่อหลวงพ่อพระงามเจ้าค่ะ
หลวงพ่อพระงามเหรอ
เจ้าค่ะ
หลวงพ่อพระงามนี่ตามจริงจะมีชื่อยาวนะเป็นชื่อจริงชื่อแท้ของเพิ่นชื่อแท้ของเพิ่นเดี๋ยวก่อนอื่นขอพูดชื่อจริงก่อนมหามงคลทศพลวชิโรภาสบำราชภัยยันเทวันพิบาลสกลกาสถิตแต่ว่าชาวบ้านภาคอีสานเราเนี่ยส่วนมากเรียกอะไรจะเรียกสั้นๆเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
อืมภาคอีสานเรานี่เรียกอะไรจะเรียกสั้นๆเรียกว่าหลวงพ่อพระงามหลวงพ่อพระงามเพราะว่าญาติโยมที่มากราบมาไหว้พระพุทธมหามงคลหรือว่าหลวงพ่อพระงามนี่ ผู้ใดมาก็มีความรู้สึกว่าพระพุทธรูป สวยมากใครเป็นคนสร้างใครเป็นคนปั้นจะถามหาช่างเลย ก็ได้เรียกว่าหลวงพ่อพระงาม ถวายพระนามถวายชื่อท่านว่าหลวงพ่อพระงาม แล้วบ้านนี้ก็ บ้านยางงามด้วย ก็เลยว่า ญาติโยมก็เลยเอิ้นว่าหลวงพ่อพระงาม ถวายชื่อเพิ่นนะ เพราะว่า ส่วนใหญ่นี่จะเว้าสั้นๆบ้านเฮาเข้าใจปะ จะพูดสั้นๆอย่างอย่างเช่นเงินชาปนกิจนี่แม่นบ่ล่ะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อืมชาวบ้านก็จะเรียกว่าเงินซ่าจังซี่นะ หรือว่าบุญ กายศาสตร์บุญสลากพัดเนี่ย เขาจะเรียกว่าบุญเขาสากเข้าใจปะ
เจ้าค่ะ
อืมอะไรชอบเรียกสั้นๆนะชาวบ้านเรา ง่ายๆสบายๆแบบนี้ อืม มีอย่างอีก
ขอโอกาสเจ้าค่ะ ความสูงของหลวงพ่อพระงามกี่เมตรเจ้าค่ะ
ถ่ายรูป หันกล้องไปทางคุณหลวงพ่อพระงาม ซูมออกกันเลยตัว อย่างยังมาเห็นอย่าง เจ้าของซูมรวมฐานเนาะ น่าจะประมาณ เก้าเมตรได้ ประมาณเก้าเมตรนี่แหละ
ความสูงรวมฐานนะเจ้าค่ะ
เก้าเมตร
เจ้าค่ะ
เอาถามยังก็ว่าถามได้ไหม
ฐานฐานกี่เมตรเจ้าค่ะ
ความกว้างรวมฐาน ประมาณเจ็ดเมตร
เจ็ดเมตรนะเจ้าค่ะ
อืมเจ็ดเมตร ความกว้างรวมฐานเจ็ดเมตร ก็ได้อาศัยแรงศรัทธาญาติโยมนี่แหละ มีอย่างถามอีกบ่ล่ะ
ก็แล้วแต่ปู่จะเมตตาเจ้าค่ะ
ตอนนี้ก็ช่างก็กำลังทาสี ทาสีพระพุทธรูป แต่ว่ายังไม่เสร็จตอนนี้กำลังช่างกำลัง
ทั้งองค์
เพราะว่าต้องได้ลงสีอีก เอาสีเก่าออก แล้วก็ลองพื้นสีใหม่ลงพื้นสีใหม่ พระพุทธรูป นี่แหละ จตุปัจจัยก็ได้มาจากศรัทธาญาติโยมที่ได้ร่วมกันทำบุญ ไม่ว่าจะทำบุญบูชาวัตถุมงคล หรือว่าได้ร่วมกันทำบุญเวลามีการมีงาน หลายๆอย่าง ญาติโยม ทาง ต้องขออภัยรกๆหน่อย พื้นก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดเพราะว่าต้องรอให้ ทาสีเสร็จครั้งเดียวลงสีเสร็จครั้งเดียว ก็จะให้ญาติโยมทำความสะอาด อืม แผ่นป้ายก็มีบอก ท่านทั้งหลายก็อาจจะเห็นนางลานเห็นนั่งลานเห็นนั่นเห็นนี่ เพราะว่าพระยังไม่เสร็จ ขณะนี้กำลัง ขัดสีพระพุทธรูปเห็นไหมป้ายสีเขียว เพื่อจะลงสีใหม่ขออภัยณที่นี้ด้วยนะ ผู้ที่มากราบมาไหว้ยังไม่สะดวกรูปแรกสูงสูงนะก็คือ รูปหล่อรูปเหมือน หลวงปู่เทพโลกอุดรหรือว่าหลวงปู่ใหญ่ อืม แล้วกลางๆก็หลวงปู่ทวด แล้วก็สมเด็จพุทธาจารย์โต แถวที่สอง ก็มีหลวงพ่อเงิน แล้วก็หลวงปู่สุข แล้วก็หลวงปู่เสา แถวที่สามก็มีหลวงปู่มั่นภูริทัตโต แล้วก็หลวงพ่อปาน แล้วก็หลวงปู่แหวนสุจินโน แถวที่สี่ก็แม่นหลวงปู่ฟั่น แม่นบ่ล่ะเออหลวงปู่ฟั่น อาจารโร แล้วก็หลวงปู่ชอบ แล้วก็หลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน จายนะ หรือว่าพระสังกัจจาย พระสังกัจจาย ตามประวัติพระสังกัจจายแต่ก่อนรูปร่างท่านสวยงามมาก น่าจะคล้ายพุทธเจ้า ตามที่ได้ยินได้ฟังมา แต่ทีนี้ก็มี อาจจะมีคนมารักมาชอบท่านมาก ก็เลย <laughs> อธิษฐานอะไรนี่แหละ ให้รูปร่างแบบนี้ พระสังกัจจาย อาตมาก็ขออนุโมทนาสาธุการ ชื่นชมยินดีญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันทำบุญ ในวันนี้ก็ถือว่า หลายเปอร์เซ็นต์แล้วนะความคืบหน้า ในการก่อสร้างศาลา หลวงพ่อพระงาม แล้วก็ลงสีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ก็ค่อยเป็นค่อยทำ ค่อยเป็นค่อยไป ถ้ามีอาตมาก็ได้สร้าง ถ้ายังไงบางทีก็ต้องได้หยุดไว้ก่อน เพราะว่าวัดวาอารามของเราก็เป็นวัดป่า ต้องขออภัยแล้วก็อยู่ อ่าห่างไกลจากหมู่บ้านแต่ว่าก็ไม่ไกลเท่าไหร่หรอก เป็นวัดป่าไม่ได้มีบุญญาบารมีเหมือนกับครูบาอาจารย์ใหญ่ๆท่าน อาตมาจะพูดอยู่ตลอดเลยคำนี้นกน้อยต้องสร้างรังน้อย นกน้อยสร้างรังน้อย อาตมาก็จะสร้างไปเรื่อยๆ สร้างไปเรื่อยๆเท่าที่กำลังสติปัญญาศรัทธาความเพียรเราสร้างได้ อยากจะพูดอยู่ตลอดว่า ถ้าสร้างไม่เสร็จสมมุติว่าอาตมาตายก่อน ถ้าเปลี่ยนไปได้ก็จะขอเกิดใหม่แล้วมาสร้างอีกมาสร้างต่อ เพราะว่าคนเราได้เกิดอยู่ด้วย ถ้าไม่ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นะ ก็ต้องเกิดมา เพราะว่ายังมี ยาง ผลไม้ที่มียางก็เหมือนกัน เราไปปลูกเอาไปหว่านลงที่ชุ่มชื้นหรือว่ามีน้ำมีอะไร ก็สามารถเกิดได้คนก็เหมือนกันนะ อืมอาตมาก็เหมือนกันยังมียางโลภยางโกรธยางหลงอยู่ อืม ถ้าผู้ใดหมดหมดแล้วความโลภความโกรธความหลง อืม เรียกว่าบุญไม่หาบาปไม่เอานั้นไม่ได้เกิด เรียกได้ว่าบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ เข้าสู่นิพพานเข้าสู่อมตะธรรม นิพพานแปลว่าดับลงซึ่งกิเลสตัณหาราคะโทสะโมหะ ความโลภความโกรธความหลงอะไรไม่มีอีกแล้วถ้าผลไม้ก็ไม่มียาง เหมือนกับเม็ดมะขามที่คั่วแล้ว เราไปหว่านจะไม่เกิด อืมข้าวที่คั่วแล้วเอาไปหว่านจะไม่เกิดเลย อืม เอาไปหว่านจะไม่เกิดเพราะว่าไม่มียาง สิ่งใดที่มียางก็ต้องเกิด อันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคน
ค่ะท่านผู้ชมคะนี่ก็คือใบปริศนานะคะท่านผู้ชมคะ ที่ปู่วัดสว่างธรรมบันดาลท่านเมตตาเขียนให้นะคะ ท่านผู้ชมอ่านดูดีๆฟังดูดีๆ ไม่แน่นะคะอาจจะมีโชคลาภก็ได้นะคะ สำหรับใบปริศนาคำพยานะคะ ปู่ท่านเขียนว่ารวยรวยนะคะ ของกินบ่กินมันเน่าของเก่าบ่เล่ามันลืม นี่ก็คือปริศนาโชคลาภที่ปู่ท่านเมตตาเขียนให้ในวันนี้นะคะ ถ้าแปลเป็นภาษากลางปู่ท่านเขียนคำว่าของกินบ่กินมันเน่า ถ้าแปลเป็นภาษากลางก็จะประมาณบอกว่าของกินถ้าเราไม่กินมันก็อาจจะเน่าเสีย แล้วก็ของกินถ้าเราเอาไว้นานๆไม่กินก็อาจจะเน่าเสียก็ได้นะคะ อะไรประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมคะ และคำว่าของเก่าบ่เล่ามันลืม ของเก่านะคะถ้าเราไม่เอามาเล่าให้กันฟัง ก็อาจจะลืมนะคะ <laughs> อันนี้มะลิคิดเอานะคะ ก็เหมือนกับเราร้องเพลงนะคะเราเคยร้องได้แล้วแต่ว่า เราไม่ได้ร้องนานก็อาจจะจับใจความเนื้อเพลงไม่ได้อาจจะลืมทำนองหรือว่า ลืมเนื้อเพลงนะคะ <laughs> มะลิพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะท่านผู้ชมคะ อันนี้มะลิคิดเอานะคะ <laughs> สรุปแล้วนะคะปู่ท่านเขียนปริศนาโชคลาภในงวดวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ปู่ท่านเขียนว่า ของกินบ่กินมันเน่าของเก่าบ่เล่ามันลืมนะคะ ท่านผู้ชมช่วยแปลช่วยพิจารณาด้วยนะคะว่าความหมายของปริศนานี้มีความหมายว่าอย่างไรนะคะ ถ้าเกี่ยวกับโชคลาภนะคะหรือว่า ตัวเลขตัวเก่าจะออกมานะคะ <laughs> งวดเมื่อกี้นะคะจะกลับมาอีกหรือเปล่านะคะท่านผู้ชมคะ งวดที่ผ่านมาสองตัวเป็นเลขเก้าเจ็ดใช่ไหมคะ <laughs> อย่าว่านะคะว่าเจ็ดเก้า สาธุมะลิขอบารมีหลวงพ่อพระงามนะคะ ขอบารมีปู่ย่าท่าเสด็จ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคลาภในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของท่านผู้ชมทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กับช่องมะลิ CHANNEL มาตลอดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอขอบพระคุณที่เป็นกำลังใจให้กับช่องมะลิ CHANNEL มาตลอดนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านค่ะ